เราจะมาตัดเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ เป็นผ้าลายไทยนะคะ เราซื้อมามันสวยดีนะคะ ก็เลยจะลองมาตัดเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ก็อันนี้ก็จะตัดเป็นเสื้อก่อนนะคะ
มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดผ้านะคะ ตัด อันนี้จะ 3 ตรงนี้จะ 3 นิ้วนะคะ ตรงนี้ 7 นิ้ว เผื่อเย็บด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็ 11 นิ้วนะคะ ตรงนี้ลามมา 11 นิ้ว แล้วเราจะวัดตัว ตัวเราใช้ 42 นิ้วนะคะ เพราะมันจะได้ดึงแบบว่าใส่ยางยืดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใส่ยางยืด ตัว 42 นิ้วนะคะ 43 นิ้ว 43 นิ้ว ก็ต้องวัดจากตัวเรา ให้รอบตัวเนี่ย ต้องวัดจากตัวเราว่าตัวเราประมาณเท่าไหร่ อันนี้ตัว popklin นะคะ 43 นิ้วนะคะ แบบเผื่อยืดด้วยนะคะ เพราะเราจะใส่ยางยืดไป แล้วก็พื้นหลังนี่เราก็จะแบ่งครึ่งจากอันนี้ เพราะว่าอันนี้ก็คือรอบตัวนะคะ แล้วเราจะแบ่งครึ่งจากตรงนี้ก็จะมาเป็นตรงนี้จะเป็นเส้นหลัง เส้นหลังเรา นี่จะเป็นข้างหน้า อันนี้จะเป็นข้างหลัง แล้วนี่จะเป็นแบบทำแบบ เส้นนี้จะทำแบบอย่างนี้นะคะ จะเป็นจีบๆสวยๆ อันนี้จะเป็นตกแต่งนะคะ ตกแต่งสวยๆ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเย็บ เราต้องหาสูตรนะคะ ตัวเรานะคะ เราต้องวัดเอวเรานะคะ รอบอกเรา แล้วก็รอบใต้อกเรานะคะ แล้วก็รอบตัวเราว่าเราต้องเผื่อให้เราแบบว่า เผื่อแบบใส่ยางยืดแล้วเราให้เราถอดได้อะ ใส่ยางยืดแล้วก็ให้เราถอดได้อย่างสบายๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใส่ยางยืด มันก็จะน่ารักน่ารักอะ มันจะเป็นสายเดี่ยว เออ ลืมตัดสายเดี่ยวนะคะ ต้องเป็นสายเดี่ยวด้วย ก็ต้องตัดเส้นสายเดี่ยวขึ้นไป เดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ อันนี้เอาตรงนี้ก่อน จะได้ลุค อาจจะเป็นเสื้อในนะคะ อันนี้จะเป็นแบบชุดว่ายน้ำ เป็นเสื้อใน ตัดเสื้อในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดกางเกงนะคะ โอเค